สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแพตตี้นะคะ ในช่วง Unbox the Picnic ค่ะ เป็นช่วงที่แบบทีมงานเนี่ยจะเตรียมอาหารอะไรต่างๆนานานะคะ มาให้เราลองชิมให้ลองทานค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูกันดีกว่าว่าทีมงานเนี่ยเตรียมอะไรมาให้เราค่ะ มีความเป็นมหกรรมเยลลี่เนาะเยลลี่เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาออกมาเรียงกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง นี่นะคะ เท่าที่ดูมาเนี่ยก็คือแบบสามารถแบ่งได้เลยนะคะ ว่าแบบฝั่งนี้เนี่ยเป็นพวกของแบบเยลลี่หมีอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบเยลลี่หนอนแล้วก็อันนี้นะคะ แปลกตามากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเลย เรามาเริ่มแบบดูอันแรกกันดีกว่านะคะ อันแรกเนี่ยเป็นฮาริโบนะคะ อันที่สองเนี่ยเป็นยูปี้นะคะ อันนี้เป็นจอลลี่แบร์แล้วก็แบรนด์อะไรไม่รู้นะคะ อันนี้เหมือนทีมงานเนี่ยแอบกระซิบมาด้วยค่ะว่าราคาเนี่ยแรงมากๆเลยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะเป็นของโทลี่กับยูปี้ค่ะ อันนี้ของอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่แบบแปลกตามากๆเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มรีวิวกันที่เซตน้องหมีเยลลี่กันเลยนะคะ เราก็มาเริ่มกันที่จอลลี่แบร์กันเลยนะคะ ก็น่าจะคุ้นตากันอยู่นะคะทุกคน ต่อมานะคะเป็นฮาริโบค่ะ เดี๋ยวทุกอันที่ออกมานะคะแพตตี้เนี่ยก็จะเอาแบบเป็นสีเดียวกันไปเลยเนาะ จะได้แบบวัดกันไปเลยว่าอันไหนดีกว่าอันไหนค่ะ อันนี้ก็เป็นของยูปี้นะคะ ก็นี่นะคะทุกคนเราเนี่ยได้เอามาลองวางเรียงกันแล้วเนาะ ก็คืออันนี้นะคะที่ไปทราบมาเนี่ยแบบนี้นะคะ ก็คือ 2 อันนี้เนี่ย10 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ 24 บาท ส่วนอันนี้นะคะ 60 บาทค่ะ ราคาก็คือแอบแรงอยู่เลยค่ะ ก็ดูจากพวกนี้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะแบบมีความตัวใหญ่กว่ามากๆเลยนะคะ แบบสามารถมองได้เลยว่ามันใหญ่กว่าจริงๆค่ะ ส่วนอันนี้นะคะของจอลลี่แบร์เนี่ยจะมีความแบบมีความเหมือนเป็นผงอะไรเคลือบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบมันจะมีความขุ่นกว่าตัวอื่นเลยค่ะ ตัวอื่นเนี่ยจะแบบรู้สึกว่าใสกว่าแบบใสกว่าตัวนี้นะคะ แล้วก็ลื่นๆด้วยค่ะ ไม่ยอมติดแบบผงลื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยตอนที่แพตตี้เนี่ยตัดออกมาใช่ไหมคะกลิ่นเนี่ยลอยแบบพุ่งตีขึ้นมาที่จมูกเลยค่ะ ส่วน 3 ตัวนี้เนี่ยก็คือแบบดู drop ลงไปเลยค่ะ อันนี้คือกลิ่นขึ้นมาเลยค่ะ เรามาลองชิมกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นของจอลลี่แบร์ค่ะ อันที่2นะคะเป็นของฮาริโบค่ะ เรื่องของฮาริโบกับยูปี้นะคะ คือมีแบบความสีที่คล้ายๆกันเลยนะคะ แบบอันนี้ก็จะมีความเข้มนิดเดียวค่ะ เข้มกว่านิดนึงเอง แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายนะคะ ตัวใหญ่สุดเลยค่ะ ก็เท่าที่แพตตี้กินมานะคะ ก็คือแบบส่วนตัวเนี่ยจะเรียงลำดับตามที่ชอบเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นแบบตามลำดับที่แพตตี้ชอบเลยก็อันนี้อันดับ1นะคะ อันดับ2แล้วก็อันดับ3แล้วก็อันดับ4ค่ะ ก็ที่ให้อันนี้เป็นอันแรกเลยนะคะ เพราะว่าแบบเปิดถุงขึ้นมาใช่ไหมคะกลิ่นก็แบบตีพุ่งขึ้นมาที่หน้าเลยค่ะ แล้วก็แบบเยลลี่เนี่ยมีความนุ่มแบบนุ่มมากๆเลยนะคะ เคี้ยวง่ายด้วยค่ะ ไม่แบบเหนียวๆเคี้ยวยากอะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนอันนี้อันที่2ค่ะ อันนี้นะคะก็คือแบบที่ชอบเพราะว่ามีความหอมหน่อยๆค่ะแบบมีกลิ่นหน่อยๆแล้วก็นิ่มมากๆค่ะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบความนิ่มแบบนี้นะคะเพราะว่าจะได้เคี้ยวง่ายๆค่ะอันต่อมานะคะอันนี้เป็นอันดับที่3ค่ะก็คืออันนี้นะคะที่ให้เป็นอันที่3เนี่ยเพราะว่ามันมีแบบความเคี้ยวยากหน่อยๆนะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยก็คือค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วก็หนึบๆไปหน่อยค่ะแล้วก็อันนี้อันที่4ค่ะที่ให้เป็นอันดับสุดท้ายเลยนะเพราะว่ากลิ่นนะคะแบบมันก็หอมดีค่ะแต่มันแบบกลิ่นไม่ค่อยชัดขนาดนั้นแล้วก็มีความแบบเคี้ยวแอบเคี้ยวยากมากๆเลยค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับเซตเยลลี่หมีนะคะแล้วก็จะมาต่อกันที่เซตน้องหนอนกันนะคะตัวแรกนะคะจะเป็นของแบรนด์โทลี่ค่ะแล้วก็ที่2นะคะจะเป็นของแบรนด์ยูปี้ค่ะอันนี้นะคะก็เห็นได้ชัดเลยว่าแบบลักษณะมันค่อนข้างแตกต่างกันนะคะตัวของยูปี้เนี่ยก็คือมีความยาวกว่านะคะแล้วก็ของอันนี้เนี่ยจะมีแบบเหมือนเป็นผงเปรี้ยวๆมั้งคะแบบ texture เพิ่มขึ้นมาหน่อยค่ะ เราก็มาลองชิมกันเลยนะคะ ก็ที่ชิมมานะคะส่วนตัวเนี่ยจะชอบของอันนี้มากกว่านะคะของโทลี่ค่ะเพราะว่าความเปรี้ยวมันก็แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะเลยชอบแล้วก็มีผสมแบบหวานๆด้วยค่ะแล้วก็เคี้ยวหนึบหนับนุ่มๆด้วยค่ะส่วนตัวนี้นะคะก็คือหอมแล้วก็แบบมีความแบบนุ่มมากๆเลยค่ะก็เรามากันที่เซตถัดไปนะคะอันนี้นะคะถือว่าแบบแปลกตามากเลยค่ะเพราะว่าแพตตี้เนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนเลยก็แบบเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะก็อันนี้นะคะกลิ่นค่อนข้างที่จะแบบเหมือนมีความแบบขมๆแล้วก็เลมอนนะคะ ก็คือจะเป็นสีนี้นะคะทั้งห่อเลยแล้วก็จะมาชิมกันดีกว่านะคะว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง สำหรับแพตตี้นะคะแบบมันก็กินได้ค่ะแต่แบบแพตตี้ว่าเกลือมันแบบพุ่งขึ้นมาแบบแรงไปหน่อยค่ะแล้วก็ส่วนตัวนะคะแบบเปรี้ยวมันก็จะดูแบบ drop ลงไปหน่อยแต่แบบก็ยังมีความผสมกันนะคะเป็นรสชาติที่แบบงงๆนะหน่อยนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนเคยชิมรสนี้ที่ไหนไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเดี๋ยวแพตตี้นะคะจะมาจัดอันดับให้ทุกคนดูค่ะว่าส่วนตัวเนี่ยแพตตี้ชอบรสไหนมากที่สุดค่ะนี่ค่ะแพตตี้ก็จัดอันดับแล้วนะคะอันนี้ก็จะแบบเป็นฝั่งอันดับ1แล้วก็ไปอันดับสุดท้ายค่ะอันแรกนะคะจะเป็นของโทลี่อันที่2ยูปี้นะคะอันที่3เป็น Twelve Flavor ค่ะอันที่4เป็นยูปี้อันที่5เป็นของ Wishishi Monster Soft Candy นะคะอันที่6ค่ะจะเป็นของ Haribo แล้วก็อันที่7จะเป็นของ Jolly Bear ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวแบบเซตเยลลี่ของแพตตี้ในวันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจก็สามารถไปตามซื้อกันได้นะคะที่แพตตี้รีวิวไปเนี่ยก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแพตตี้หมดเลยนะคะแต่วันนี้นะคะก็หมดเวลาของแพตตี้กับช่วง Unbox the Picnic แล้วค่ะเพื่อนๆนะคะก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Mono29 Music Station กด 202 ผ่านกล่อง 3BB GIGATV ค่ะ วันนี้แพตตี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย